ทำอะไรกันทีมไทม์
มันดูไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ทีมธามทำอะไรกัน ฮะ
ต้องส่งนะ มันก็เป็นเรือก็ปล่อยนะ รับเรือ ตามมาตามมา
ไปไหน มันจะกินอะไรกันไม่กล้ากินเออก็ไปปล่อยไว้
เฮ้ยปลาโตแล้ว ที่เหลือตุยหมด มันก็กินมั้ง กินมาทำ
ทำเป็นรูปอะไรเนี่ยเล่าให้ฟังสิ
รูปอะไรก็ไม่รู้
จริงเหรอ
มันสนุกกันจริงวันลูกอะไร
มันดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะน้องธาม
เฮ้ย
แล้วของน้องทีมอ่ะเป็นรูปอะไรลูก
เมื่อกี้ตอนแรกจะสร้าง นี่เลือดเป็ดเลือดเป็ด
ไม่ต้องต่อให้หมดก็ได้นะ
เรากำลังสร้างเรือสำรอง
ทำวิธีต่อคือทำแบบนี้นะ
หักเข้าไป หักโอ้
ทำ
เอามาโชว์โอ้โหมือเละเทะเลยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเล่าให้ฟังซิของน้องธามเป็นรูปอะไร
มันเป็นรูปเรือ
โอ้ย เลยไงอธิบายสิ
นี่คือเรือที่ที่ที่แหลมออกมา ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงธง
แล้วนี่ก็คือ
อันนี้คือปืน ไม่ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้คือปืน นี่คือปืน ปืน
แต่ของน้องทีมเป็นไงบ้าง
อันนี้คือที่ที่มองดูทะเล อันนี้คือ อันนี้คือปล่องควัน แล้วนี่คือที่เข้าไปได้ อ๋อ มันคืออันนี้ใช่ไหมที่เรือดำน้ำ ไม่รู้อะ
ตีจะลอยยัง
รอแล้ว
ไปแล้ว
ลอยกระทง ตัดไปลองถึงเลย เพราะเชิญน้องแจวออกมาลำวอง โอ้มันยังไม่กินเลยที่ทางลอยไปเอาพร้อมยัง
ตายจะตายไหมเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวลอย ไปนะครับ ลอยกระทงครับ
ลันเด่นเรือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง
เฮ้ยมันลอย
เราทั้งหลายชายหญิงสนุก กันจริงวันลอยกระทง
กระทง ทีละอันนะลูก
ลอยลอยกระทง
อ่ะหลบหลบหลบใจรถหน่อยลูกเดี๋ยวมันจะโดน
ลอยลอยกระทง
ที่ไหนคะ
ไปที่ข้างหน้า
ตรงนี้มาตรงนี้
ข้างหน้า
แต่มันไม่ได้พุ่งขนาดนั้น
มาขอนี่
ได้ไหม
อ๋อคุณมีซีรี
ไฟมันทั่วหมดหรือเปล่า
นี่กินนี่นี่กิน ของน้องตามมา นี่
อย่าอย่ามาใกล้รถลูกเดี๋ยวมันโดนน้ำมัน
โน่นโน่นไปทางโน้น
ไฟเย็น ว้าว
โอ้น้องพิมอยู่ใกล้ๆสิ
เอาพี่มานี่
ระวังโดน
พี่มาตรงนี้
นะ
ได้
ใกล้รถจะไปใกล้รถตรงนู้นนู้นนู้น
เฮ้ยมันมีสีด้วย ทุกคนเต็มเลยอ่ะ
เอาไปที่ตรงเลยเรากินของซื้อ
แม่แม่ว่า
พอมันหมดแล้ววางเลยวางเลยค่ะวาง
แล้วมันไฟมันจะไหม้ไหม
วาง ไม่ไม่เอาไปลง เออ
คนขโมงเอง
รอควันมันหายก่อน
ใช่
ไปอันนั้นกันไหมตรงนั้นอ่ะ
แต่มันจะมองไม่ค่อยเห็น
โอ้ควันควัน
วางนี้ก็ได้
มาสองอันบ้าง
เอ้ยสองอันสองอันเลยเหรอ
กี่อัน เอากี่อัน
อันหนูเหรอ
หมดเลยลูกว่า
เดี๋ยวทีละคน
ที่หัวลง คิมต้องที่หัวลงอย่าไปเผยเป่านะมันที่พุ่งใส่หน้า
Happy birthday to you.
พอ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 
Happy birthday to you.
ลั่นลั่น
เขย่า อยู่เฉยๆพอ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 
เอาน้องทาม
ไม่ต้องกลัว
พิมพ์ เรียบ ให้แม่จับให้ก่อน
โดนนะ เออบ้านโดน
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
อย่าเพิ่งไปนู้นหันหน้าหันไฟไปทางนู้นหันไปทางบ่อน้ำ อาทีม
มันโดนกันเจ็บไม่หยุดระวัง
มันมีเศษไฟ
ใช่มีสะเก็ดโอ้โหควันก็โหมดู
ตามยายหมดแล้ว
ใครเห็นก็ว่าไฟไหม้
ใช่โอ้โหควันก็โหมขอโทษด้วยนะครับ
อ้าเอาแป๊บนึงอ๋อเฮ้ยมันมีลาวา
อะไรไม่ยังไม่สุดสุดยัง
เมื่อกี้มันมีลาวา
เอาให้หมดเลยใช่ไหม
ปล่อยก่อน
ไอ้กุระอันเลย
พ่อแม่ว่าเอาอันนั้นออกอย่าเพิ่งน้องทีมรู้ว่าไม่
มันถือเอง อ้าวมันดับ อ้าวแม่มันดับ หมดแล้วเหรอ ถ้าเกิดไฟมันโดนอ่ะเหรอ
เก็บเก็บร้อนนะไม่ใช่ไม่ร้อนนะ
ถ้าแม่บอกนะ อย่าเอาไปโดน
มันทำวาดรูปอยู่เลยอะ
โอ้หมดแล้ว
ทำแล้วให้จะทำอะไร น่าสนใจน่าสนใจ
กราบขอโทษ จากยาย บ้าน คน
เฮ้ย มันเหมือนมีหมอกอะ
ไปดมแล้วทีจะดม
มันเหมือนมีไฟไหม้ เดี๋ยวปอด
ไป
เดี๋ยวปอดปอดแหก เดี๋ยวปอดแหก
จบภารกิจนี้ครับวันลอยกระทง
เดี๋ยวปอดแหก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย